เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ขอกราบขอบคุณครับ และในลำดับต่อไป ตัวแทนนักกีฬาจะนำกล่าวคำปฏิญาณโดย เด็กหญิงนิชนันท์ รัติภูมิ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองโครงการภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นนักกีฬากอล์ฟของโรงเรียน และทำผลงานสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนดังนี้ เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟรายการ สิงห์ Thailand Junior World สองพันยี่สิบสาม รุ่นอายุ เก้าถึงสิบ ปีหญิง
และได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จากรายการ Sing S I T Future Junior Golf Tournament และได้เข้ารับโล่รางวัลจากท่าน ดรก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลนักกีฬาดีเด่น และรางวัลสองเหรียญทอง กีฬากอล์ฟประเภทบุคคลและทีมหญิง ในกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่ สี่สิบเจ็ด เจ้ารามเกม
Now, the representative of athlete เด็กหญิงนิชนันท์ รัติภูมิ a primary six English program student who is the school's golf player. She brought fame to the school. She will lead the students for giving a vow.
ขอให้พี่น้องนักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอ ต่อท่านประธานในพิธี
ต่อพ่อ ต่อท่านขุนรามคำแหงมหา
และครูบาอาจารย์
และครูบาอาจารย์ เออ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเล่นกีฬา
จะเล่นกีฬา
ด้วยความสมัครสมานสามัคคี
ด้วยความสมัครสมานสามัคคี
มีวินัย
มีวินัย
มีน้ำใจนักกีฬา
มีใจในกีฬา
ให้สมกับได้ชื่อว่า
ให้สมกับได้ชื่อว่า
เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬา
ของโรงเรียนสาธิต
ของโรงเรียนสาธิต
มหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายประถม
มหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายประถม
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง และในตอนนี้ขอให้คณะสีแต่ละสีขึ้นสู่พระจันทร์เพื่อรับชมการแสดงพิธีเปิดสำหรับเราสองคนขออนุญาตไปทำหน้าที่ในคณะสีของตนเองต่อ และขอให้เพื่อนๆและน้องๆมีความสนุกกับกีฬาสีในวันนี้
Now, every team, please go back to your stand and get ready for the next activities. Both of us have to leave now and go back to our teams. Hope everyone enjoy your day. Have a good time. Thank you.
ขอบคุณครับ